โรงแรมธารบุรีนะครับ อุดรธานี จะรีวิวห้องพักให้ทุกท่านได้รับทราบ หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ห้องไม่กว้างนะครับ กระทัดรัด ตรงนู้นนะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ตรงนู้นนะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับ มีตู้เสื้อผ้านะฮะ ตรงนู้นแต่เป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะครับ ทีวีจอใหญ่ครับ ข้างล่างทีวีนั้น มีที่วางของนะครับ ตู้เย็นที่ไม่มีมินิบาร์นะครับ มีน้ำเปล่าครับผม สองขวด มาดูมุมนี้กันบ้างนะครับ มุมนี้นั้นก็จะเห็นเตียงนอนแล้วก็ทีวีครับ กระจกบานเบิ่มนะครับ บานใหญ่ ใสกิ้ง มีเก้าอี้ครับ แล้วก็มีไฟสลัวๆให้นั่งทำงานนั่งเล่นนะครับ ห้องน้ำมันแยกเปียกและแห้งครับ ห้องน้ำเล็กๆที่แยกเปียกและแห้งนะครับ ราคานั้นโทรมาสอบถามได้อีกทีนึงครับ ไม่ถึงพันหรอกครับ แปดร้อยบาท หรือว่า แปดร้อยห้าสิบ นะครับ มานี้ นี่บริเวณด้านนอกห้องพักนะครับ ทางเดินจากห้องหนึ่งไปสู่อีกห้องหนึ่งครับ มีกล้องวงจรปิด มี ไวไฟ นะครับ บริการ นี่คือบรรยากาศรอบนอกห้องนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเข้าออกด้วยก๊าซครับผม